สวัสดีครับ เปิดประชุมนะครับ พื้นฐานนะครับวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหา สองห้าห้าห้า นะครับ หุ้นเด่นจานร้อนนะครับ ก็วันนี้ ออมองไทยคมนะครับ ก็ยังน่าจะเก็งกำไรได้นะครับ เรามองว่าการทำกำไรน่าจะดีขึ้นจากการให้บริการไทยคม ห้า ไอ พี Star Margin ในครึ่งแรก เพิ่มเป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คิดว่าครึ่งปีหลังยังดีอยู่นะครับ เชิงพื้นฐานยังมี upside อยู่นะครับ มองราคาพื้นฐาน ยี่สิบเอ็ด บาท ทางเทคนิคก็คิดว่ายืนเหนือ Moving สิบ วันต่อเนื่อง volume หนาแน่นระยะสั้นลุ้น ยี่สิบ แนะนำเก็งกำไร การบินไทยนะครับ ก็ยังสวนทิศทางตลาดได้นะครับ คิดว่าอัตราการขนส่ง ผู้โดยสารนะครับ Cabin Factor นะครับ ที่จะปรับตัวดีขึ้นในช่วง เดือน เจ็ด และเดือน แปด มีแนวโน้มต่อเนื่องไปถึงไตรมาส สี่ ที่เป็น High Season ทำให้ครึ่งปีหลังน่าจะมีกำไรจาก ปีก่อนเป็นนัยยะสำคัญ เพราะปีก่อนเนี่ย มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมนะครับ มูลค่าซื้อขายสูงขึ้นอยู่ฝั่งซื้อ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ น่าจะดันหุ้นขึ้นต่อได้แนะนำเก็งกำไรราคาพื้นฐาน สามสิบสี่ บาท เคคานะครับ คิดว่ากำไรเรื่อง growth เนี่ย น่าจะมีต่อเนื่องไปถึงปีหน้านะครับ ปีนี้โต ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ปีหน้า สิบสอง ราคาพื้นฐานมองไว้ที่ ยี่สิบ บาท เก้าสิบ สตางค์ ตามการ ประเมินมูลค่าหุ้นโดยวิธีเงินปันผลคิดลดมูลค่าปัจจุบันนะครับ เงินปันผลปี ห้าหก มองไว้ที่บาท แปด สตางค์นะครับ เทคนิคมองแนวโน้ม rebound หลังจาก ราคาทรงตัวที่แนวรับ ยี่สิบห้า วันได้ เครื่องมือระยะสั้นฟื้นตัวแนะนำเก็งกำไร ปูนใหญ่นะครับก็ยัง ฟื้นตัวด้วยแท่งเทียนที่เป็น bullish engulfing นะครับ ระยะสั้นเริ่มฟื้นตัวส่งสัญญาณซื้ออย่างน้อย น่าจะ rebound ได้ทางพื้นฐานนี่คิดว่าหุ้นตัวนี้ระยะหลังนี่โตไปกับการก่อสร้างนะครับ เทรนไปกับการก่อสร้าง เพราะว่ามองว่าเป็นหุ้นที่มี Market Share เรื่องปูนเนี่ยอันดับหนึ่งนะครับ แนะนำเก็งกำไรราคาพื้นฐาน สามร้อยหกสิบ บาท ตัว Home Pro นะครับ ก็แนวโน้มกำไรขั้นต้นปรับตัวดีขึ้นต่อเนื่องนะครับ การเปิดสาขาใกล้กันนะครับ ผู้บริโภค อย่างกลัวน้ำท่วมทำให้ Same Store Growth เนี่ยใน คิว สอง เอ่ออาจจะชะลอลงนิดหน่อยนะครับ ยังชะลอต่อเนื่องใน คิว สาม แนวโน้มกำไรขั้นต้นปรับตัวดีขึ้น ยังอยู่ในช่วงขยายสาขานะครับ เอ่อคิดว่าปี ห้าหก นี่จะเปิดอีก แปด สาขาอยู่ในระหว่างศึกษาว่าจะไปต่างประเทศหรือเปล่านะครับ แนะนำทยอยซื้อราคาพื้นฐานก่อน เอ็กซ์ ดี สิบสามบาทห้าสิบ หลัง เอ็กซ์ ดี สิบเอ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์ ตัว หลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเองนะครับ ครึ่งปีหลังเนี่ยจะต้องตามประเด็นเรื่อง Asian Linkage นะครับ กับการปิดดีล ไอ บี นะครับ ผลประกอบการ คิว สอง นี่มีกำไร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ล้าน ลดลง สามเปอร์เซ็นต์ Q on Q แนวโน้ม คิว สาม คิดว่าน่าจะทรงตัว Q on Q แม้ว่าปริมาณซื้อขายเฉลี่ยต่อวันจากลูกค้าเมย์แบงก์กิมเองนี่จะอ่อนตัวเล็กน้อยนะครับ อยู่ที่ สองพันแปด เทียบกับ สองพันเก้า ใน คิว สอง แต่ได้จำนวนซื้อขายต่อวันเพิ่มขึ้น ห้า วันมาหนุนนะครับ ส่วนเรื่อง Asian Linkage เป็นปัจจัยที่ ติดตามนะครับ คิดว่า ความชัดเจนในช่วงการรวมตลาดหลักทรัพย์ของประเทศสิงคโปร์ มาเลเซียไทยเข้าด้วยกันสำหรับทาง เมย์แบงค์เนี่ยเขามองว่าได้ประโยชน์เรื่องความพร้อมในพันธมิตรในกลุ่มอยู่แล้วนะครับ มีฐานลูกค้าค่อนข้างมาก ผู้บริหารคาดว่าจะได้รายได้ส่วนนี้ค่อนข้าง ยังน้อยกว่ายังน้อยอยู่นะครับ เมื่อเทียบกับการซื้อขายในประเทศนะครับ คิดว่ายังเป็นเรื่องใหม่นะครับ คิดว่าเรื่อง Asian Linkage เนี่ยเรื่องรายได้จากส่วนนี้จะเข้ามาต้องดูอีกสักพักหนึ่งนะครับ จะต้องรอดูว่าลูกค้าในประเทศเราเนี่ยยังต้องศึกษาว่าจะเทรดยังไงนะครับ ในเรื่องของเทรดต่างประเทศในภูมิภาคอาเซียน ส่วนวานิชธนกิจนี่ปัจจุบันมีลูกค้าในมือ ยี่สิบห้า งานนะครับ คิดว่าถ้ายอยปิดได้ในครึ่งหลัง คิดว่าจะส่งผลให้รายได้ปีนี้เติบโตจากปีก่อนนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยเราแนะนำทยอยซื้อเพราะ อ้างอิงกับราคาพื้นฐาน Price per book ที่ หนึ่งจุดแปด เท่าที่อยู่ที่ราคา สิบสี่บาท ยี่สิบ สตางค์ สำหรับตัวปตท.นะครับ ตัวท็อปแล้วก็ พี ที ที จี ซี เนี่ยควบรวมบริษัทย่อยโรงไฟฟ้า ไอ พี ที นะครับ กับโรงไฟฟ้า พี ที ที ยู ที ของ พี ที ที และ พี ที จี ซี นะครับ ก็เพียงแต่เป็นการควบรวมโรงไฟฟ้านะครับ ซึ่งเป็นบริษัทย่อยที่บริษัทถือทั้งตรงและอ้อมนะครับ รวม ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และ พี ที ถือโรงไฟฟ้า ไอ พี ไอ พี ที อยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับโรงไฟฟ้า พี ที ที ยู ที ที่ พี ที ถืออยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และของ พี ที จี ซี ถืออยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆเนี่ย บริษัทใหม่เนี่ยหลังจากที่รวมทั้งหมดเนี่ยจัดโครงสร้างธุรกิจแล้วเนี่ย สัดส่วนการถือหุ้นใหม่เนี่ยคือเขาตั้งบริษัทใหม่และรวมไอ้ธุรกิจโรงไฟฟ้ามาที่เดียวนะครับ พี ที ที ก็จะถือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ท็อป ยี่สิบเจ็ด พี ที จี ซี สามสิบ การรวมกันนี่ไม่มีผลต่อผู้ผลประกอบการอย่างไร แต่เป็นการเพิ่มโอกาสลงทุนในอนาคตโดยบริษัทใหม่เนี่ยจะมีความแข็งแกร่งมีศักยภาพในการลงทุนโรงไฟฟ้ามากขึ้นนะครับ คิดว่าแผนเนี่ยทำให้แผนงานของบริษัทปตท.เนี่ยบรรลุเป้าหมายได้ดีขึ้นและกระจายการลงทุนธุรกิจโรงไฟฟ้าในต่างประเทศแนะนำซื้อราคาพื้นฐานปตท.สามเก้าหก พี ที จี ซี เจ็ดสิบหก สำหรับท็อปแนะนำถือราคาพื้นฐาน หกสิบห้า บาท
ไทยคมนะคะก็เราปรับประมาณการตัวกำไร เพิ่มขึ้นนะคะอัตราการทำกำไรของตัวธุรกิจ ไอ พี Star นะคะเพราะว่า Gross Margin ดีขึ้นก็ปรับราคาพื้นฐานขึ้นด้วยเป็น ยี่สิบเอ็ด บาทต่อหุ้นนะคะแนะนำทยอยซื้อ ถ้ามาดูครึ่งปีแรกเนี่ยตัว Core Business นี่ก็คือมีกำไรจากตัวธุรกิจหลักไม่รวมตัว Forex แล้วก็ตัว ด้อยค่าอื่นๆนะคะก็จะมีกำไรอยู่ที่ สองร้อยสามสิบสามจุดหนึ่งสอง ล้านบาทก็ดีขึ้นค่อนข้างมากเพราะว่าในครึ่งปีแรกของปีก่อนปีมีผลประกอบการที่ขาดทุนนะคะ ในตัว เอ็ม โฟน เนี่ยก็บริษัทก็ยังมีความมั่นใจว่าจะทำการขายหุ้นตัวนี้ออกไปนะคะเพราะว่า เอ็ม โฟน เนี่ยก็ถือว่าเป็นบริษัทที่ ทำธุรกิจโทรศัพท์ในกัมพูชาแล้วก็ตัวไทยคมเองต้องแบกรับตัวขาดทุนอันนี้ไตรมาสละประมาณหนึ่งร้อยสามสิบล้านนะคะก็สิ้นปีนี้เขาก็คาดว่าจะสรุปเรื่องขายให้ให้แล้วเสร็จนะคะแต่ถ้าเกิดขายไม่ได้ก็คาดว่าจะมีการปิดปิดกิจการไปเลยซึ่งถ้าเกิดมีปิดปิดกิจการไปก็ต้องมีการบันทึกตัวด้อยค่าออกไปนะคะก็คือเหมือนกับเลิกเลิกกิจการก็ต้องมีการบันทึกเรื่องสรุปเรื่องหนี้สินเรื่องขาดทุนอะไรพวกนี้ก็จะต้องเข้ามาเป็นวันไทม์แต่หลังจากนั้นก็จะมีผลประกอบการที่ดีขึ้นโดยโดยไม่ต้องมาแบกรับขาดทุนของบริษัท เอ็ม โฟน อีกต่อไปนะคะอย่างไรก็ตามก็ต้องตามดูว่าเขาจะขายหุ้นได้สำเร็จหรือเปล่านะคะ ในเรื่องตัวไทยคมนะคะก็อยู่ไทยคมหกนะคะก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างนะคะแล้วก็คาดว่าก็จะยิงขึ้นสู่วงโคจรได้ในกลางปีสองห้าห้าหกนะคะปัจจุบันก็มีลูกค้าเข้ามาจองสิทธิ์แล้วจองจอง transponder แล้วนะคะสามรายด้วยกันนะคะก็คือมีแกรมมี่มีตัว พี เอส ไอ นะคะที่เป็นจานดาวเทียมสีดำนะคะแล้วก็มีตัว อาร์ เอส นะคะซึ่งก็เท่ากับว่ามียอดจองได้แล้วประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะทั้งหมดก็เอ่อเขามองว่าจุดคุ้มทุนจะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พยายามที่จะขายตัว ไทยคมก็คือเสนอหาให้หาลูกค้าเพิ่มขึ้นให้ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ได้นะคะเพิ่งจะได้ไปจุดคุ้มทุนของเขานะคะก่อนที่จะมีการยิงขึ้นสู่ดาวเทียมนะคะ ซึ่งขึ้นสู่อวกาศนะคะส่วนไทยคมเจ็ดเนี่ยก็คาดว่าจะยิงขึ้นสู่อวกาศในปีสองห้าห้าเจ็ดนะคะอันนี้เป็นโครงการที่ทำร่วมกับเอเชียแซทนะคะโดยมูลค่าโครงการทั้งหมดก็สามร้อยสี่สิบล้านเหรียญในของเราก็ไทยคมก็จะถือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นลงทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็จะโครงการนี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านเหรียญนะคะ ในทั้งปีเนี่ยของตัวประมาณการกำไรสุทธิของ Core Business ปีนี้เนี่ยเราก็มองไว้ที่ห้าร้อยห้าสิบหกล้านบาทเมื่อบวกค่าด้อยด้อยค่าก็จะเหลืออยู่ประมาณ ห้าร้อยสิบห้าจุดหกศูนย์ ล้านบาทแต่ปีหน้าก็มองว่าจะมีกำไรเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญจะเป็น เจ็ดร้อยแปดสิบแปดจุดเก้าเก้า ล้านบาทนะคะเรามองรายได้ที่ growth ขึ้นก็คือจากดาวเทียม ไอ พี Star นะคะเพราะว่าในครึ่งปีแรกเนี่ยธุรกิจ ไอ พี Star เนี่ย Gross Margin ค่อนข้างสูงจากเดิมในครึ่งปีแรกของปีห้าสี่เนี่ย Gross Margin อยู่แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่พอมาครึ่งครึ่งปีของปีห้าห้าขึ้นมาเป็นหกขึ้นมาเป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนดาวเทียมไทยคมห้าเนี่ย Gross Margin ปีที่แล้วครึ่งปีของปีที่แล้วอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขึ้นมาเป็น หกสิบ สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเรามองตัวจุดพลิกผันก็คือตัวจุดของการให้บริการ ไอ พี Star เพราะยิ่งถ้าเกิดมีรายได้เพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะทำให้เกิด Economy of Scale Gross Margin เขาก็ดีขึ้นนะคะ เรามอง Gross Margin ทั้งปีจะเพิ่มขึ้นเป็นประมาณ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็จากดีขึ้นจากปีที่แล้วที่ประมาณ ยี่สิบสี่จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ก็แนะนำทยอยซื้อราคาพื้นฐาน ยี่สิบเอ็ด บาทนะคะ มีในเรื่องสผนะคะ ก็แจ้งมาตอนบ่ายนะคะ อันนี้ไม่ได้ออกที่เซ็ตนะคะ เป็นการบริษัทแจ้งเข้ามาว่าเขาก็มี เหมือนคำพิพากษานะคะของตัวที่ออสเตรเลียในเรื่องโครงการมอนทาร่า อันนี้ก็ตั้งแต่ปี สองห้าห้าสอง แล้วนะที่เกิดไฟไหม้ในโครงในในตัวโครงการแล้วก็แพลตฟอร์มที่มอนทาร่าที่กำลังขุดเจาะอยู่นะคะเขาก็ประกาศว่าศาลพิพากษาว่าสผผิดทั้งหมดมี สี่ กรณีนะคะ ซึ่งทางสผก็ยอมรับในในข้อพิพากษาออกมาทั้งหมดนี้แล้วทั้ง สี่ กรณีว่าผิดนะคะ แล้วโดยที่จะมีก็ต้องมีการจ่ายค่าปรับหรือค่าเสียหายที่เกิดขึ้น มีการค่าปรับในแต่ละกรณีนั้นๆนะคะ ทางสผก็มีการตั้งตั้งสำรองไว้แล้วประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านเหรียญออสเตรเลียนะคะ ถ้าในข่าวในรอยเตอร์เนี่ยสำหรับกรณี สาม กรณีแรกเนี่ยก็จะเสียค่าปรับประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น เหรียญนะคะ ในแต่ละกรณีใน สาม กรณีแรกอีกกรณีสุดท้ายก็เป็นประมาณ ห้าหมื่น เหรียญ ถ้ารวมแล้วเนี่ยถ้ารวมเอ่อคิดตามที่รอยเตอร์ออกข่าวนะคะ ก็ค่าใช้จ่ายที่ตั้งไว้เนี่ยของเขาเนี่ย ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านเหรียญออสเตรเลีย แต่ของสผสำรองไว้แค่ หนึ่งจุดห้า ล้านเหรียญนะคะ ดังนั้นก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น แต่ก็เล็กน้อยเท่านั้นนะคะเอ่อออสเตรเลียนดอลลาร์อยู่ที่ สามสิบสองจุดสาม บาท ต่อต่อออสเตรเลียนดอลลาร์ก็ประมาณ หกจุดห้า ล้านบาทที่จะต้อง book เข้ามาเป็นค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้ถือว่ามีนัยยะมากในตอนเกี่ยวกับในกรณีนี้นะคะ แต่ส่วนข่าวที่เอ่อมีการ ที่จะต้องติดตามก็คือในเรื่องความกังวลในเรื่องการเพิ่มทุนนะคะ ก็ต้องดูว่าจะออกมาจะสรุปว่าอย่างไรนะคะ ในระยะสั้นเราก็ยังแนะนำคำเดิมคือยังไม่ให้เข้าไปลงทุนส่วนระยะยาวราคาพื้นฐานเรามอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง บาทนะคะ แนะนำซื้อนะคะ ปิดประชุมส่วนพื้นฐานค่ะ